เอาละทุกคน วันนี้เรามาพบกับรายการใหม่แกะกล่องประจำช่องของผม ซึ่งจะเป็นวิดีโอที่มีความยาวไม่ถึง 1 ชั่วโมง กับโปรเจกต์ใหม่ที่จะพาคุณย้อนกลับไปยังในช่วงยุค Y2K เกมสามัญประจำบ้าน ในรายการนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเกมใดๆก็ตาม ที่เมื่อเปิดเล่นแล้วความสงบสุขภายในบ้านจะหายไป พิจารณาได้จากมลพิษทางเสียงและการตะโกนโวกเวกโวยวายของเราเด็กๆ ในยุคสมัยนั้นผมบอกเลยว่าเป็นช่วงยุคแรกๆของการปฏิวัติวงการเกม เพราะมันเป็นยุคของ PlayStation 1 และ PlayStation 2 นั่นเอง โดยผมจะอยู่ในส่วนไหนของ category นี้เราก็มาเชิญรับชมกันได้เลย เอาละเริ่มได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา เป็นยุคสมัยที่ปราศจากความ woke และ DEI ยุคที่เราเด็กโข่งร้านเกมยังไม่ได้รู้จักกับเกมออนไลน์จากฝั่งเกาหลี รวมถึงเป็นยุคสมัยที่รัฐบาลไทยรักไทยถือกำเนิดขึ้น ผมที่ในขณะนั้นกำลังศึกษาอยู่ในชั้นอนุบาล 3 แล้วก็กำลังจะเตรียมขึ้นชั้นป.1 ในช่วงเวลาปิดเทอมผมก็ได้มีโอกาสตระเวนไปเล่นตามบ้านญาติๆของผม โดยจะมีสมาชิกอยู่ด้วยกันประมาณ 4 คน รวมผมด้วยก็เป็น 5 และกิจกรรมยามว่างที่พวกเราทำกันในทุกๆวันเลยนั่นก็คือ ใช่เล่นวิดีโอเกม ต้องขอบอกเลยว่าสมัยอนุบาลเกมที่ผมเล่นส่วนมากก็จะเป็นเกมตลับจากค่าย Nintendo ไม่ว่าจะเป็น Mario Contra อะไรพวกนั้น หรือถ้ารู้ๆหน่อยก็ Prince of Persia ที่อยู่ในเครื่องคอมประจำบ้าน ซึ่งตอนแรกๆผมก็ไม่ได้สนใจอะไรกับเกมพวกนี้มาก แต่การรวมญาติในวันนั้นมันทำให้ผมได้รู้จักกับเครื่องเกม PlayStation ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเครื่อง Play 1ในยุคนั้นมัน iconic แค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกแบบ 3D ในยุคแรกๆ หรือเกมแปลกๆที่แตกต่างจากเกม 2D ทั่วๆไป และเกมที่ทางฝั่งพี่ๆเครือญาติของผมเล่นในวันนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น Pepsi Man Final หรือไม่ก็ Bio 3 และวันนั้นก็เป็นวันแห่งการเปิดโลกทัศน์ให้กับผมให้หันมาสนใจเกม Play 1มากขึ้น จนเวลาผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์ มหกรรมการรวมญาติของเราเด็กโขงก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แล้วมันก็จะเป็นครั้งแรกเลยด้วยที่ผมได้ลองสัมผัสกับเครื่องเกม PlayStation ด้วยตัวเอง ส่วนเกม Play 1ที่ผมได้เล่นในวันนั้นก็คือเกมนี้นี่เอง Chocobo Racing เกมที่ถูกพัฒนาโดยค่าย Squaresoft ผู้ให้กำเนิดซีรีส์เกม Final Fantasy อันโด่งดัง ที่ภายหลังพวกเขาก็ได้ทำการฟิวชั่นควบรวมกิจการกับบริษัทคู่แข่งอย่าง Enix ผู้ให้กำเนิดเกม Dragon Quest จนแปลงร่างเป็น Square Enix ในยุคปัจจุบัน เกมนี้จะเป็นเกมแนวแข่งรถคล้ายๆกับ Mario Kart ซึ่งคุณจะต้องทำการขี่รถของตัวเองแล้วก็ลากมันเข้าไปยังเส้นชัยให้ได้ โดยในแต่ละด่านบางครั้งก็จะมีอุปสรรคขวากหนามมาคอยขัดขวางคุณ และทีเด็ดที่สุดเลยคือสารพัดไอเทมที่ใช้ในการขัดแข้งขัดขาคู่ต่อสู้ เพื่อเสริมสร้างความได้เปรียบและความแค้นให้กับคู่แข่งของคุณ พอฟังคอนเซปต์ของเกมแล้วก็น่าจะเดากันได้ไม่ยาก ว่าถ้าเกมนี้มาอยู่ในมือของเยาวชนแบบผม ความบันเทิงเกิดขึ้นแน่นอน God bless USA.
Thank you, USA. You are my best friend.
พวกคุณคาดหวังจะให้ผมโชว์เทพจากการเล่นเกมเกมนี้เป็นครั้งแรกนะเหรอ วาดวิมานบนอากาศไปเถอะ ครั้งแรกที่เล่นเกมเกมนี้ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปุ่มไหนทำอะไร รู้แค่ว่ากดสี่เหลี่ยมจะเป็นการเร่งเครื่อง แล้วก็ปุ่มซ้ายขวาจะเป็นการเลี้ยวเท่านั้น ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าถ้าการแตะปุ่ม X ในตอนเข้าโค้งมันจะเป็นการ drift หรือแม้แต่การกด skill ติดตัวของพวกตัวละคร รวมถึงการใช้ลูกแก้วเวทมนต์ให้ถูกวิธี เพราะทุกอย่างที่เล่นในเกมนี้มันเกิดขึ้นไวมากๆ ไวเกินกว่าที่ผมจะได้เรียนรู้ระบบอะไรต่างๆภายในเกมอย่างถ่องแท้ และอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นผมกำลังขึ้นป.1 อยู่ผมไม่ได้ฉลาดอะไรมากด้วย แน่นอนเลยว่าการพ่ายแพ้เหล่าพี่ๆเครือญาติของผมในวันนั้น มันก็ทำให้ผมเกิดมีเป้าหมายชีวิตเป็นครั้งแรกแบบจริงๆจังๆ คือผมจะต้องเล่นเกมนี้ให้ชนะพวกเขาไว้จงได้ ไม่รอช้าหลังจากที่ทางบ้านของผมได้ไปทำธุระในตัวอำเภอ ผมก็ได้ขอทางคุณแม่ให้ไปสิงสถิตอยู่ในร้านเกมเป็นเวลา1ชั่วโมง และผมก็ได้ขอให้เด็กวัยรุ่นเจ้าถิ่นประจำร้านเกม มาช่วยสอนผมเล่นเกมเกมนี้แบบคร่าวๆ ส่วนรายละเอียดที่ผมจำได้ในวันนั้นก็มีดังต่อไปนี้
Please don't quit yet, Michael. Oh, yeah.
อันดับแรกเลยคือเมนูต่างๆของเกมเกมนี้ มันจะมีอยู่ 5 โหมดที่เกี่ยวกับการแข่งขัน ได้แก่โหมด Grand Prix ที่จะใช้ในการแข่งแบบเก็บคะแนนในด่านต่างๆจำนวน 4 ด่านที่คุณเป็นคนเลือกเอง และคุณก็จะต้องแข่งกับศัตรูที่เป็นบอทอีก 5 ตัว แต่ถ้าคุณมีผู้เล่น 2 คนแล้วก็คุณจะเจอบอทแค่ 4 โหมด VS ที่จะใช้ในการแข่งขันแบบ1ต่อ1ในด่านแค่ด่านเดียว โหมดวิ่งผลัดกติกาก็ง่ายๆ เลือกตัวละครมา 3 ตัวทั้งทางฝั่งเราและฝั่งคู่แข่ง จากนั้นก็วิ่งผลัดกันไปไม่มีอะไรมาก โหมดจับเวลาเป็นโหมดที่คุณจะต้องเล่นคนเดียว มันก็จะมีการจับเวลาด้วยว่าคุณเข้าเส้นชัยตอนไหน หลักๆก็จะเอาไว้ใช้ในการฝึกซ้อมซะส่วนมาก และต่อไปก็คือโหมด story อันนี้หลักๆเลยคือใช้เพื่อเล่นผ่านด่านต่างๆ พอเล่นจบก็จะปลดล็อกด่านแล้วก็ตัวละครใหม่มาให้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ที่เหลืออีก 2 โหมดก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ gameplay ได้แก่ option ที่ใช้ในการปรับแต่งตัวเกม และ Memory ที่ใช้ในการ save หรือว่าโหลด ในยุค Play 1ฝันไปเถอะว่ามันจะมี auto save มาให้ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของพวกตัวละคร ในเกมนี้จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเบื้องต้นทั้งหมด 8 ตัว บวกกับตัวละครลับอีก 2 ก็จะเป็น 10 ตัวแรกเลยคือพระเอกของเราเจ้าโชโคโบะหมอนี่จะโดดเด่นในเรื่องความเร็ว และเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดแล้วสำหรับมือใหม่ โดยจะมี skill ประจำตัวเลยคือ skill dash ที่จะมีหลักการทำงานเพื่อเพิ่มความเร็วแบบเดียวกับไนตัสในเกมแข่งรถทั่วๆไป 2 คือม็อกตัวฮาและตัวโดนแกงประจำเกม มี skill บินที่ใช้ในการหลบหลีกการปะทะกับพวกผู้เข้าแข่งขัน และก็กับดักน้ำแข็ง 3 โกเลม พี่เบิ้มล่างหินประจำกลุ่ม โดดเด่นในเรื่องการเข้าโค้ง และก็ยังมี skill ประจำตัวที่สามารถช่วยในการเข้าโค้งได้ดีขึ้นอีกด้วย ต่อไปก็คือกอบบิน หรือที่รู้จักกันในนามไอลิงนั่นเอง เป็นตัวละครที่โดนจองกฐินมากที่สุดแล้ว เพราะว่า skill ของมันคือการขโมยของซึ่งจะใช้ในการขโมยพวกหินพลังเวท แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเล่นมันบ่อยที่สุดด้วยในโหมด Grand Prix สาเหตุก็ไม่ใช่เพราะว่าชอบมันหรอกนะ แต่เพราะว่าถ้าปล่อยมันหลุดไปเป็นบอทแล้วก็หิน magic skill ที่ผมเก็บเอาไว้แกล้งชาวบ้าน ก็จะโดนมันขโมยตลอด และเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิดมากๆเลยเวลาเจอกับมัน 5 วีวีตัวนี้เป็นตัวละครที่จะขี่เมฆบินทำให้สามารถหลบกับดักน้ำแข็งตนพื้นได้ แต่ก็จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าคนอื่น skill จะเป็นการอัพขั้นของ Magic Stone ซึ่งใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ดันแพ้ทาง skill ของไอลิงอยู่ดี 6 นางฟ้า ตัวนี้ขี่พรมบินได้คอนเซปต์เดียวกับวีวีเลย skill ประจำตัวจะเป็น barrier ที่ใช้ในการป้องกัน Magic Stone ต่อไปแฟตโชโคโบหรือเจ้าเป็ดของเรานั่นเอง skill ของตัวนี้เลยคือการนำ Magic Stone ที่เราโดนกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง เหมาะสำหรับใช้ในการพลิกเกมในบางสถานการณ์ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยู่ที่หนึ่งแล้วก็โดน skill อะไรบางอย่างของศัตรูแล้วก็คุณก็จะเสียจังหวะแล้วก็โดนแซงแต่หลังจากที่ skill ของเจ้าเป็ดทำงาน คุณก็จะสามารถกดใช้ skill นั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตัดจังหวะไอ้คนที่เพิ่งแซงคุณมาได้เมื่อกี้ ต่อไปก็เบฮิมอสหรือเจ้าไดโนเสาร์เป็นตัวละครที่คุณควรอยู่ห่างๆถ้าเจอมันเป็น bot เพราะ skill ของมันเลยก็คือ skill ชาร์จคล้ายๆกับ dash ของโชโคโบแต่จะมีระยะเวลาที่สั้นกว่า ที่เด็ดเลยคือถ้าในระหว่างชาร์จแล้วเราก็ไปชนกับศัตรูพวกมันก็จะเสียจังหวะโดยทันที ผมบอกเอาไว้เลยว่าเวลาที่เราเล่นนะเวลาชาร์จใครนะก็มันจะไม่ค่อยโดนหรอก แต่พอไอ้หมอนี่มันเป็น bot เท่านั้นแหละชาร์จอย่างดุกี่ตัวกี่ตัวแล้วก็โดนทุกที ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือจะเป็นตัวละครลับที่เราต้องหาเก็บใน story mode หนึ่งเลยคือบาฮามุหรือพี่มังกร จะได้จากการเล่น story จบในรอบแรก หมอนี่นอกจากจะบินได้แล้ว skill ก็ยังจะโหดอีก โดยพี่แกจะทำการปล่อย Mega Flare ลงไปใส่หัวของศัตรูทุกตัว และก็มีผลทะลุ barrier อีกด้วย แต่ข้อเสียของมันเลยนะก็คือชาร์จนาน และจะใช้ได้ประมาณ1ครั้งใน 1 เกมเท่านั้น ยกเว้นแต่จะเป็นด่านที่มีระยะยาวอาจจะใช้ได้ถึง 2 ครั้ง ต่อไปก็คือสคอ AKA พระเอกของ Final 8นั่นแหละ หมอนี่จะได้มาจากการเคลียร์ story ไปแล้วในรอบที่ 2 skill ของเขาจัดว่าโหดพอๆกับ skill ของมังกรเลย โดยมันจะมีชื่อว่า Gunblade ผลจากการใช้จะเป็นการเพิ่ม speed เล็กน้อย และถ้ามีตัวละครตัวไหนเผลอมาเข้าใกล้แล้วก็ Gunblade ก็จะฟันใส่ตัวละครตัวนั้นทันที แล้วก็จะทำให้พวกเขาเสียจังหวะในการวิ่ง ข้อเสียก็เหมือนกับ skill ของมังกรเลยนั่นก็คือชาร์จนาน และนี่ก็คือตัวละครหลักๆทั้งหมด 10 ตัว แต่นอกจากนี้ก็ยังจะมีตัวละครอื่นๆ ที่คุณสามารถเก็บเพิ่มได้หลังจากการเล่นจบรอบที่ 3 รอบที่ 4 หรือรอบที่ 5 ขึ้นไป โดยตัวละครพวกนี้จะไม่มี skill ประจำตัว จะมาแต่เฉพาะ skin เท่านั้น ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะส่วนตัวผมยังไม่เคยใช้ตัวละครพวกนี้ เท่าที่รู้ๆก็จะมีพี่คาวจาก Final 7 แล้วก็เจ้าเรือบินซึ่งได้ยินมาว่าเป็นตัว bug ประจำเกมเลยทีเดียว แต่ส่วนตัวผมจะไม่เสียเวลาไปนั่งปลดล็อกตัวละครพวกนี้แน่นอน เพราะแค่ตัวละครหลักแปดตัวเกมมันก็สนุกพออยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นพวก Magic Stone ที่ใช้ในการช่วยเหลือตัวเอง หรือเอาไว้กลั่นแกล้งเพื่อนๆที่มาแข่งกับคุณ อันแรกเลยคือเทอร์โบเหมือนกับ skill dash ของโชโคโบโดยสามารถจะเก็บสะสมได้ทั้งหมด 3 อัน ยิ่งเก็บอัพขั้นเอาไว้มาก เวลาในการ dash ก็จะยิ่งนานมากขึ้น อันที่ 2 หินไฟ ขั้นแรกจะยิงลูกไฟจิ๋วไปเป็นเส้นตรงใส่ศัตรูและก็โดนค่อนข้างยากด้วย แต่ในขั้นที่ 2 มันจะยิงลูกไฟติดตามใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเรา1ตัว และขั้นสุดท้ายก็จะยิงลูกไฟยักษ์พุ่งใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ด้านหน้า อันที่ 3 คือน้ำแข็ง ขั้นแรกจะปล่อยกับดักน้ำแข็งลงพื้น 1 อัน ขั้นที่ 2 ก็จะปล่อยเพิ่มอีก 5-6 อัน โดยผู้เล่นส่วนใหญ่จะนิยมปล่อยมันแถวๆเขตที่ต้องเก็บ Magic Stone แต่ทีเด็ดเลยนั่นก็คือขั้นสุดท้าย เพราะมันจะเป็นการเสกน้ำแข็งมากัดล้อรถของศัตรูทุกตัวทำให้พวกมันเสียจังหวะในการทรงตัวแล้วก็ระเบิดออกมา ผมบอกเอาไว้เลยว่าท่านี้น่าเกลียดที่สุดแล้วในบรรดา Magic Stone ทั้งหมด นอกจากจะเสียการทรงตัวแล้ว เวลาที่โดนระเบิดมันก็ยังจะเสียจังหวะในการเร่งเครื่องอีก ต่อไปคือสายฟ้า ในขั้นที่ 1 จะปล่อยสายฟ้าจิ๋วออกมาใส่ศัตรู1ตัว ขั้นที่ 2 จะปล่อยสายฟ้า 3 เส้นใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ขั้นที่ 3 จะปล่อยสายฟ้า 3 เส้น แต่ก็จะโดนศัตรูทุกตัวที่เข้าแข่ง ต่อไปนั่นก็คือหินย่อส่วน Magic Stone อันนี้จะทำการย่อส่วนแล้วก็ลดความเร็วของศัตรู โดยปริมาณการลดก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนหินที่เราเก็บได้ และจะเก็บมันได้ทั้งหมดที่ 3 ขั้น ต่อไปคือหินสะท้อน อันนี้ถ้าคุณเก็บมาแล้วกดใช้มันจะกางโล่ป้องกัน Magic Stone มาให้กับคุณ และมันก็จะสะท้อนเวทมนต์กลับไปสู่ผู้ร่ายคนนั้นๆ แต่ถ้าคุณเก็บมันเอาไว้เฉยๆและไม่กดใช้แล้วก็ เวลาที่คุณโดนเวทจาก Magic Stone ไล่ใส่ หินอันนี้ก็จะทำการบล็อกให้โดยอัตโนมัติ 7 คือหัวกะโหลก เมื่อกดใช้แล้วศัตรูที่อยู่ตรงหน้าก็จะติดคำสาปและแน่นอนถ้าหากตัวเลขเป็นศูนย์เมื่อใดแล้วก็คนที่จะโดนก็จะตัวระเบิดทันที วิธีแก้จะมีอยู่ 2 อย่าง 1 คือขับรถไปกระแทกผู้เล่นคนอื่นเพื่อส่งต่อคำสาป2คือขับตกเหวไปเลย เพราะวิธีนี้จะทำให้คำสาปหายไปอย่างแน่นอน1,000,000%และ Magic Stone อันนี้เป็น Magic Stone ที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว เพราะมันสามารถเล่นกับจิตวิทยาของศัตรูเวลาที่โดนได้ ว่าคนคนนั้นจะนำคำสาปนี้ไปยังตัวผู้อื่นได้หรือเปล่า อันสุดท้ายเลยคือ Flare เวทนี้จะปล่อยแสงไปใส่ศัตรูทุกตัว ขั้นที่ 1 แค่ตัดจังหวะ ขั้นที่ 2 จะระเบิดแล้วก็เด้ง1รอบ ส่วนขั้นที่ 3 ก็จะระเบิดแต่จะเด้ง2รอบ โดยขั้น 2 ขั้น 3 จะใช้ในการตัดจังหวะได้ดีมากกว่าขั้นแรก หลังจากที่รู้ข้อมูลเบื้องต้นในการเล่นแล้ว ทีนี้มันก็ถึงเวลาที่ผมจะได้กลับไปล้างแค้นเหล่าเครือญาติของผม แน่นอนว่าแม้ผมจะเล่นได้ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็แพ้อีกตามเคย เพราะเหล่าเครือญาติของผมได้เปลี่ยนกฎในการเล่นจากที่เล่นแบบ VS ให้เป็นเล่นแบบ Grand Prix แทน แล้วแต่ละด่านที่พี่แกเลือกมาก็นรกแตกทั้งนั้น โดยในเกมนี้จะมีด่านอะไรบ้างเรามาดูกันเลย ด่านแรกจะเป็นด่านสนามซ้อมของซิดแล้วก็จะเป็นด่านประจำตัวของเจ้าโชโคโบเป็นด่านชิวๆเล่นง่ายๆเหมาะสำหรับการฝึก ด่านที่ 2 จะเป็นหมู่บ้านม็อก โดดเด่นในเรื่องตรงสีเขียวสบายตา และตัวด่านก็เล่นได้ไม่ยากความยาวก็กำลังพอดี ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านเขตโบราณสถานของโกเลม ในด่านนี้จะมีโค้งหักศอกเพิ่มเข้ามาเล็กน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทางตรงยาวๆ และก็จะมีขอบเหลี่ยมบ้างในบางจุด ด่านต่อไปก็จะเป็นเมืองหินของพวกกอบบิน ด่านนี้จะเป็นส่วนผสมระหว่างด่านโชโคโบะและด่านของโกเลม จุดเด่นเลยคือในด่านนี้จะมีช่องเล็ก ๆ ที่ใช้ในการเป็นทางลัดตอนช่วงกลางๆ ด่านที่ 5 จะเป็นด่านบ้านผีสิง แล้วก็เป็นด่านที่ผมชอบมากที่สุด ในช่วงแรกเราจะต้องขับเข้าไปยังบ้านผีสิง แล้วก็จะเจอกับสารพัดโค้ง และก็ระยะทางที่ค่อนข้างยาว และในช่วงท้ายๆก็จะเป็นเขตสุสานที่เด็ดเลยคือโซนนี้มันจะมีทางลาดในช่วงโค้ง ถ้าคุณโดนเวทหรือ skill ตัดจังหวะในเขตนี้แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่คุณจะตกลงเหว ดังนั้นพยายามชิดซ้ายเอาไว้ในเขตนี้ ด่านถัดไปก็จะเป็นด่านสวรรค์ของเจ้านางฟ้า แม้จะไม่มีเหวแบบด่านอื่น แต่ระยะทางค่อนข้างที่จะไกล แล้วก็มีสารพัดโค้งอีกด้วย เป็นด่านที่เนิบๆไม่โดดเด่นอะไรมาก ด่าน7นี่ทีเด็ดเลยด่านขนมหวาน แล้วก็เป็นหนึ่งในด่านที่เล่นได้สนุกมาก ตรงช่วงต้นเกมมันจะมีทางแยกตรงบ่อน้ำผมขอแนะนำให้ไปทางนั้น เพราะตรงสุดทางคุณจะได้เจอกับแถว Magic Stone ที่ให้คุณเก็บแบบรวดเดียวอย่างน้อย 3 อัน แต่ก็มีจุดที่คุณควรระวังเลยนั่นก็คือแถวแถวเนินสุดทาง ที่จะพาเราเข้าไปยังในเขตอุโมงค์ขนม พยายามเร่งความเร็วเอาให้มากๆ เพราะถ้าคุณเร็วไม่พอหรือโดนเพื่อนยิงเวทสกัดแถวๆนี้แล้วก็คุณก็จะตกลงไปด้านล่าง แล้วก็จะต้องขับขึ้นเนินขึ้นมาใหม่ ซึ่งบอกไว้เลยว่าวางจอยเถอะถ้าโดนดอกนี้ ด่าน8จะเป็นด่านภูเขาไฟ ในด่านนี้ตรงทางด้านขวาจะเป็นเหวซะส่วนมาก ตรงช่วงกลางๆของด่านก็จะเป็นถนนทางแคบ ที่ถ้าคุณหลุดโค้งแล้วก็คุณจะต้องไต่ไปบนเนิน และมันก็จะทำให้เสียจังหวะในการควบคุมรถ ช่วงท้ายๆก็จะมีหินกลิ้งอยู่แถวๆถนน อย่าไปโดนมันเด็ดขาด เพราะนอกจากคุณจะตัวแบนแล้วความเร็วก็จะถูกลดลงไปอีกด้วย อีกด่านเลยก็จะมีชื่อว่าแฟนตาเซีย ซึ่งจะเป็นด่านลับของเกม และก็เป็นด่านที่ขึ้นชื่อในเรื่องความเล่นยากมากที่สุด ตรงขอบซ้ายและขวาจะเต็มไปด้วยเหว แล้วก็จะมีโค้งหักศอกอีกจำนวนมาก แต่ถึงกระนั้นด่านนี้ก็จะมีทางลัดอยู่ ซึ่งใช้ในการพลิกเกมได้เลย และคุณจะต้องกะจังหวะให้ถูกจุดด้วย ไม่งั้นแล้วก็คุณก็จะพลัดตกเหวแล้วก็เสียเวลาแทน ด่านสุดท้ายเลยคือเมืองเดลินในเกม Final Fantasy 8 แม้ด่านนี้จะไม่มีเหวให้คุณตก แต่ก็จะเต็มไปด้วยโค้งหักศอกทำให้เร่งเครื่องเร็วๆได้ยาก ต้องมีทักษะในการ drift ระดับหนึ่ง แต่รวมๆแล้วก็ยังง่ายกว่าด่านแฟนตาเซีย โอเค อธิบายเรื่อง map จบแล้ว ต่อไปเรามาดูในช่วงชีวิตวัยเด็กกันต่อ หลังจากที่งมโขงเล่นเกมบ้านพี่ชายอยู่นาน เวลาก็ได้ผ่านพ้นไปจนผมเข้าป .2 ตอนนี้ทางบ้านของผมก็ได้มีโอกาสซื้อเครื่องเกมเพย์หนึ่งมาให้กับผมทำให้ผมได้มีเวลาในการฝึกปรือฝีมือในการเล่นเกมเกมนี้ให้ช่ำชองมากยิ่งขึ้น แต่พอกลับมาวันรวมญาติอีกครั้ง ก็กลายเป็นว่าเหล่าพี่ๆของผมได้เลิกเล่นวิดีโอเกมกันไปหมดแล้ว เพราะพวกเขาเหล่านั้นได้เลื่อนขั้นไปเป็นเด็กมัธยม และกิจกรรมที่เหล่าเด็กมัธยมชื่นชอบมากกว่าการเล่นเกมนั่นก็คือการจีบสาว และผมบอกเลยในยุคนั้นเราไม่มีหนังสือจิตวิทยาสาย dark หรือช่อง YouTube แนวพัฒนา SMV คัมภีร์ที่เหล่าวัยรุ่นในสมัยนั้นใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจ พวกคุณคงจะคาดไม่ถึง F4 ผมบอกเลยไม่ได้มีแค่ผู้หญิงที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ เด็กชายๆนี่แหละตัวดี ดูกันทั้งวันแล้วก่อนมานั่งมโนว่าฉันนี่แหละคือเต้าหมิงซื่อ เปิดดูกันเองไม่พอ ยังเอามายัดเยียดเปิดให้ผมดูอีก แล้วถามจริงเด็กป.2 แบบผมมันจะไปสนใจอะไร ตอนนั้นในหัวของผมยังคิดแต่ว่าจะเล่นวิดีโอเกมอยู่เลย พอเหล่าพี่ๆของผมได้ทรยศอุดมการณ์ความเนิร์ดผมจึงไม่มีทางเลือกอันใดนอกจากเล่นเกมนี้ด้วยตัวคนเดียว และโหมดต่อไปที่ผมจะได้เล่นในเกมนี้เลยนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่อง ในส่วนเนื้อเรื่องของเกมก็จะไม่มีอะไรมาก ทางโชโคโบะและผองเพื่อนจะต้องรวบรวมชิ้นส่วน Magic Stone ที่โดนถือครองโดยนักแข่งแต่ละคน พอเราชนะนักแข่งพวกนั้นได้ พวกเขาก็จะมาเข้าร่วมปาร์ตี้ในการตามหา Magic Stone กับเราด้วย และตัวฮาตัวโจ๊กของเกมนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าม็อกของเรานี่แหละ โดยพี่แกจะมีเป้าหมายเลยนั่นก็คือเป็นตัวละครเอกแทนโชโคโบะเพราะว่าพี่แกนั้นน้อยใจ Squaresoft ที่ไม่ยอมที่จะทำเกมที่มีชื่อว่าม็อกเป็นตัวละครเอก เอาเข้าไป พอฝ่าฟันเนื้อเรื่องมาจนถึงท้ายเกม เราพระเอกและผองเพื่อนก็จะได้ใช้ Magic Stone ที่หามาได้ เปิดประตูมิติเพื่อที่จะเข้าไปยังเขตแฟนตาเซีย โดยในที่แห่งนี้เราก็จะได้พบกับบาฮามุ และพี่แกก็จะมอบบททดสอบมาให้กับเรา เพื่อแลกกับ Magic Stone อันสุดท้าย นั่นก็คือแข่งรถกับพี่แกชนะ และพอเราชนะบาฮามุได้ เราก็จะได้ Magic Stone อันสุดท้ายมา ทางโชโคโบะและผองเพื่อนก็จะได้ใช้พลังจาก Magic Stone พวกนี้ในการรักษาสมดุลให้กับโลกต่อไป และทุกคนก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตามสไตล์นิทานก่อนนอน ยกเว้นไอ้ม็อกตัวเดียวแหละที่อดเป็นตัวละครเอก เอาละต่อไปผมก็จะขอใส่ตัวอย่าง gameplay ของเกมเกมนี้ให้พวกคุณได้ดูกันแบบคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นจนเกินไป โอเค เริ่มได้ เอาละทุกคนสำหรับการแข่งขันในวันนี้เรามารับบทเป็นวีวีกันนะครับ ดูที่ว่าใครจะยกให้ไปในตอนนี้เอาเริ่มแล้วเอาเลยโอเคโอเคไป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 อันดับแรกอันดับแรกอันดับแรกเก็บ skill นี้เก็บ skill นี้ก่อนเอากดใช้เลยลอยวันนี้ ปิ้วเรียบร้อยฮ่าฮ่าตอนนี้ขึ้นที่หนึ่งแล้วครับวีวีเราโอเค ต่อไปเลี้ยวเข้าตรงนี้ต่อแล้วเก็บ skill นี้มา ทีนี้ก็อ้าฮ่าไม่ทันกูไอ้ลิงจะขโมยของกูกดใช้ก่อนไอ้เปรต วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปเก็บสายฟ้ามาหนึ่งอันโอเคโอเคโอเคใกล้ถึงแล้วรอบแรกมาแล้ว ulti มานะ skill มาแล้วทีนี้ต่อไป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 เก็บอันกลางเก็บอันกลางสายฟ้ากดใช้เรียบร้อยโดนทั้งที่มา ไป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 ตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่อันดับหนึ่งอยู่ไอ้นางฟ้าตามมาติดติดนางฟ้าตามมาติดติดเก็บสายฟ้าแล้วโอเคโอเคไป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 ดอ ก็ใช้ skill แล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมดอเอาแล้วล้าวก่อน เอาคืนไปแม่มโดนใครบ้างไม่โดนเลย อ๋อมันมี skill ไอ้นั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บอันนี้ก่อน เอาไว้สะท้อน เอาไว้สะท้อน โอเคเข้าเส้นชัยแล้วรอบสุดท้ายอย่าโดนแซงกดใช้เลยก็แล้วกัน แมม ดี วิ่งโอเคโอเค กดใช้ก่อนดอ บอบจริงเห็นไหมเอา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 ไหมไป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 ดอไอ้นู่นแซงแล้วไอ้ยายนี่ก็แซง ไม่เราอยู่ที่สองเราอยู่ที่สองเราจะแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ดอ พลาดแล้วกูเดือน น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งขอน้ำแข็งขอน้ำแข็งกดชายเรียบร้อยทีนี้ฮ่าฮ่านะนะนะ เต้นเต้น ก็พอหอมปากหอมคอไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าคลิปนี้จะมีความยาวไม่เยอะเพราะผมอยากจะลองทำคอนเทนต์แนวหวนรำลึกอดีตดูว่ามันจะเป็นยังไงแน่นอนเลยผมตั้งเป้าหมายของปีนี้เอาไว้ที่ 10,000 sub โดยถ้าผมทำมันสำเร็จต่อไปผมก็จะเปิดเพจ Facebook ของตัวเองเพื่อใช้ในการเป็น community หลักๆรวมถึงระบบ Membership ที่ทำแน่ในอนาคตราคาตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกส่วนคอนเทนต์ที่ผมจะลงใน Member ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับหนังซีรีส์การ์ตูนหรืออารยธรรมกิ๊กๆอย่างอื่นว่ากันไปเพราะทางคอนเทนต์หลักๆที่ผมทำก็เกี่ยวกับเกมไปแล้วถ้าคอนเทนต์ใน Member มันเป็นเกมอีกมันก็อาจจะดูซ้ำซากจำเจจนเกินไปอันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีรอให้ได้ 10,000 sub ก่อนค่อยว่ากันต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้และผมก็ขอจากไปด้วยบทเพลงอันสุดแสนไพเราะให้พวกคุณได้ฟังกันไว้ณที่นี้ด้วยเลยอัญชลีวันทาอภิวาท
ฉันสิเจ็บ ฉันสิบอกข่มใจนะอยากจะย้ำมีคนเล่าว่า ไข่ของฉันนั้นมัน ไม่ได้แลน แลนนะแลนดอแลนจังเลยดอล้อว่าดอไม่แลน เลยร้องเพลงนี้ให้รู้ว่ามีปัญหา ควังเธอควังดนตรีทำนองการร้องและท่าฉันเคย อย่ามาใส่ร้ายว่าดอกของเรามันไม่ได้แรง จะตายแล้วกูอย่าแม่ม